อมเตือนกูอีกแล้วอะนะฮะถ้าเมื่อไรก็แล้วแต่เวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v จำไว้เลยนะฮะ ทิศของเวกเตอร์ดังกล่าวนะฮะถ้าเวกเตอร์2เวกเตอร์นั้น เป็นเวกเตอร์ที่มันไม่ขนานกันหรือไม่เป็นเวกเตอร์ศูนย์แล้วก็เวกเตอร์นะฮะจะต้องทำมุมกันเป็นมุมฉาก โอเคนะจะต้องทำมุมเป็นมุมฉากเสมอ โอเคนะ โอเคนะ เพราะว่าถ้าเกิดข้อนี้ ถ้าเกิดมันนะฮะมีทิศขนานกันแล้วก็นะครับถ้าในการ cross นะถ้า u cross กับ v แล้วนะถ้า u กับ v เนี่ยมันมีทิศขนานกัน u cross v จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ศูนย์ทันทีโน้ตเลยนะครับนะฮะหาก ต้องบอกกันนะครับว่า ข้อแม้ว่าเวกเตอร์ u และ v นะฮะต้อง ไม่ ขนานกัน ต้องไม่ขนานกันคำว่าขนานกันอาจจะทำไมครับทิศเดียวกันก็ได้หรือทิศตรงข้ามก็ได้อาจจะทำมุม0องศาหรือ180องศาก็ได้โอเคป่ะถ้าทำมุม0องศาแสดงว่ามีทิศเดียวกันถูกไหมถ้าทำมุม180องศาก็คือมีทิศเป็นไงลูกตรงข้ามกันโอเคนะครับนะฮะข้อแม้คืออย่างนี้ฮะดังนั้นที่รักลองดูครับ ข้อที่3เนี่ยข้อที่3เป็นไงวะให้เวกเตอร์ u นะฮะเท่ากับ i บวก j บวก k เนี่ยแล้วเวกเตอร์ v เนี่ยควรเป็นดังข้อไหนจึงจะสอดคล้องกับสมการ u cross v เท่ากับ0ข้อนี้ใครแม่นนิยามตรงนี้ตอบแล้วเนี่ย ง่ายเลยหรือคลิกกว่านั้นก็คือดูข้อที่แตกต่างจากเพื่อน ดูข้อมีข้อเดียวที่แตกต่างจากเพื่อนคือข้อไหนรู้ไหม
สาม
ข้อ3ข้ออะไรลูกสังเกตว่าข้อที่ 3เนี่ยถ้าพี่กายดึงลบออกมาข้างนอก
มันเป็นลบหมดเลย
โอเคปะจะได้เป็นเวกเตอร์อะไรครับ
i บวก
i บวก j บวก
j บวก k
k ซึ่งอีตัวเนี้ยมันก็คือเวกเตอร์อะไรนั่นเอง u ใช่หรือไม่อีตัวเนี้ยคือเวกเตอร์ u ถูกปะใช่ปะ แต่ตรงเนี้ยข้อ3เนี่ยเขาให้เป็นเวกเตอร์อะไรเวกเตอร์ v แสดงว่าเวกเตอร์ v มีทิศตรงข้ามกันไงกับ u ครับ แล้วกูจะถามทำไมวะ <laughs> เวกเตอร์ v เนี่ยก็จะต้องมีทิศตรงข้ามกับเวกเตอร์ u นึกออกไหมฮะทิศตรงข้ามกันก็คือทำมุมกันกี่องศาครับ180องศา180องศาแสดงว่าไอ้เวกเตอร์2เวกเตอร์เนี่ย u กับ v เนี่ยต้องมีทิศเป็นไงกันขนานกันดังนั้นถ้าเกิดเมื่อไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นการหาเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v แล้วทิศของเวกเตอร์ทั้ง2เวกเตอร์เนี่ยมันมีทิศขนานกัน cross ออกมาแล้วมันจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทันทีเลยลูก0 ถูกไหมดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ3โอเคไหมครับนะฮะเดี๋ยวพี่กายขออนุญาตเขียนเพิ่มนะฮะถ้า
ศูนย์
u cross v เท่ากับ0นั่นหมายความว่านะฮะนั่นหมายความว่าเวกเตอร์ ทั้งสอง จะ ขนานกันจบปึ้งโอเค โอเค ถ้าเกิดมันไม่เท่ากับ0เนี่ยแสดงว่าเวกเตอร์2เวกเตอร์จะไม่ขนานกันจบโอเคป่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเวกเตอร์2เวกเตอร์มันขนานกันเนี่ย cos ออกมาแล้วจงต้องมีค่าเท่ากับ0ครับแตกต่างจากการ dot เห็นไหมถ้าตั้งฉากกันมันจะเท่ากับ0แต่ถ้าเกิดการ cross กันมันขนานกันเนี่ยจะเท่ากับ0เนี่ยไอ้ข้อสอบ PAT หรือ9สามัญเนี่ยมันจะใช้เล่นไอ้คำพวกนี้ไอ้จุดโน้ตที่สนใจโดยเฉพาะ e อะไรเมตริกเนี่ยนะมันจะมีจุดเน้นบางส่วนเนี่ยเอามาออกข้อสอบ ยิบยิบย่อยๆนะเพราะข้อนี้เหมือนคะแนนฟรีเลยถ้าเกิด หนูแม่นนิยามตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็โฟกัสตรงนี้ให้ได้โอเคข้อนี้เลยตอบข้อ3นะครับมองออกนะทำไมต้องตอบข้อ3ทำไมข้อ3ถึงตรงข้ามกับเวกเตอร์ u ก็คือดึงลบออกมานึกออกไหมมันก็คือหน้าตาเหมือนเวกเตอร์ u เลยแต่มีลบข้างหน้าในเรื่องของเวกเตอร์ไงบวกลบเป็นตัวบ่งบอกของทิศทางจำได้ไหมลูกนะฮะเหมือนฟิสิกส์เลยนะจบนะฮะข้อนี้เลยตอบข้อที่3ถัดมาเลย นะฮะ ถัดมาสิ ไปสิ นะครับมาตรีโกณที่รักจ๋า พี่กายให้โพสต์รูปลงในกรุ๊ปทั้งกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปเฟซเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้สรุปตรีโกณนะมาดูข้อนี้คลิกมากๆนะฮะข้อนี้คลิกมากๆนะครับพื้นฐานตรีโกณนะฮะออกแบบแนววิเคราะห์สำหรับ9สามัญนะข้อนี้ยังถือว่าเป็นข้อง่ายใน9สามัญนะแต่ออกวิเคราะห์ด้วยสิ่งหนึ่งแกจำได้ไหมอะตอบพี่กายก่อนไอ้พายส่วน2เนี่ยมันคือ90องศาอันนี้ทุกคนต้องทราบแล้วนะพี่กายไม่ย้อนเยอะนะแล้วพี่กายเคยบอกว่าไซน์0องศาจะเท่ากับคอสกี่องศาลูก90ใช่ป่ะไซน์30องศาจะเท่ากับคอสกี่องศาลูก
6
60ไซน์45จะเท่ากับคอสกี่องศาลูก
45
45ไซน์60จะเท่ากับคอสกี่องศาลูก
30
30นะ แล้วก็ไซน์90องศาจะเท่ากับคอสกี่องศาลูก
0
คอส0องศาพี่กายเคยสรุปหลายรอบตั้งแต่ม.ต้นแล้วใครเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นพี่กายจะบอกว่าไซน์และคอสจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ไซน์และคอสจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ดูจากไหน มุมข้างหลังรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับกี่องศา
90
90 องศาปึ้งแบบนี้เลย โอเคป่ะนะมุมข้างหลังรวมกันแล้วต้องได้90องศานะค่าไซน์และคอสจึงจะเท่ากันเอาแล้วนะช้าๆนะครับอ่ะทีนี้ข้อนี้แปลกประหลาดตรงไหนล่ะ ข้อนี้แปลกประหลาดตรงที่ว่าเขาให้เป็นอะไรครับ inverse ของฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยฮะ arc cos 9x กำลัง2บวกกับ arc sin 6x ลบ1เท่ากับอะไรพายส่วน2พายส่วน2คือ90องศานะแสดงว่าไอ้ผลลัพธ์ของไอ้2ตัวเนี้ย นะฮะมันคือมุม2ตัวเนี้ยรวมกันแล้วมันเท่ากับ90องศา get ไหมนะฮะโอเคนะดังนั้นพี่กายเคยย้ำทุกครั้งว่าเห็น arc ตัวแรกกำหนดเป็น A arc ตัวที่2กำหนดเป็น b อ้าวช้าๆนะครับเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่นะตัวแรกนะฮะ arc ตัวแรกพี่กายขออนุญาตเขียนเป็น inverse นี้ cos กำลังลบ1นี้แล้วก็ 9x กำลัง2มันคือ arc โอเคป่ะอันนี้เข้าใจนะเว้ยไม่ใช่ว่าโอ้ยพูดนี้เฮ้ยตายห่าละเนื้อหาเรื่องนี้กูเรียนมาตอนมไหนไม่ได้แล้วนะต้องมีความรู้อยู่บ้างแล้วนะถึงจะลุยโจทย์ได้นะลูกบวกด้วยอะไรครับ arc sin 6x ลบ1เท่ากับพายส่วน2พายอ่ะพี่กายพายส่วน2หรือ90องศาก็ได้นะฮะโอเคนะดังนั้นเมื่อกี้พี่กายบอกว่าเห็น cos ตัวแรกกำหนดให้เป็น a นะฮะเห็น arc และ arc cos เห็น arc ตัวแรกกำหนดให้เป็น a เห็น arc อีกตัวหนึ่งกำหนดให้เป็นอะไร b a กับ b เนี่ยบวกกันแล้วได้พายส่วน2แบบนี้โอเคช้าๆนะทีนี้ พี่กายไปหาอย่างนี้ฮะ cos เดี๋ยวได้เจอแน่นอน inverse ของฟังก์ชันตรีโกณนะออกข้อสอบทุกปี เมื่อกี้พี่กายบอกว่าให้ arc cos อ่านว่า arc cos นะฮะ 9x กำลัง2เท่ากับ a ตัวแรกนี่นะใช้เหมือนกับ inverse ของฟังก์ชันเลยลูก cos มันติดกำลังลบ1ใช่ไหมย้ายไปฝั่งขวามือเลยลูกกลายเป็นอะไร 9x กำลัง2เท่ากับใครครับเท่ากับ cos a นั่นเองปึ้งพักไว้ พักไว้ช้าๆนะเท่ากับ cos a เป็นสมการที่1นะ ตึม โอเคป่ะ ช้าๆนะอ้าวต่อไปครับต่อไปฮะอีกสมการหนึ่งฮะ sin arc sin 6x ลบ1เท่ากับ b ใช่ป่ะฮะโอเคป่ะย้ายครับย้าย arc sin ไปครับจะกลายเป็น 6x ลบ1เท่ากับอะไรครับ sin b สิ่งที่น่าสนใจแกดูดีนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับ A กับ B A คือมุม B คือมุมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า นะฮะแล้วถ้าเกิดพี่กายบอกว่าไอ้สองอันเนี้ยนะฮะ สองอันเนี้ยมันรวมกันแล้วเท่ากับ90องศาใช่ไหมฮะ ค่าของมันรวมกันแล้วเท่ากับ90องศา เมื่อกี้พี่กายบอกว่าให้ ค่าข้างหลังมันจะต้องมีค่าเป็นไงกันนะเท่ากันถูกไหมฮะ ค่าของมันจะมีค่าเท่ากันเพราะอะไรครับเมื่อกี้นี้ A คือมุมของมันตอนนี้มุมมันทำไมกันละ A กับ B A ก็คือมุม B ก็คือมุมนึกออกไหม แสดงว่ามุม A กับ B เนี่ยรวมกันแล้วได้90องศาดังนั้นส่งผลทำให้ cos A จะต้องมีค่าเท่ากับ sin อะไรนั่นเอง sin B นั่นเอง ทันไหมเพราะ A กับ B เนี่ยมันรวมกันแล้วได้กี่องศาลูก90องศาย้ำอีกครั้งนะรู้ได้90องศาก็นี่ไงมันบอกอยู่เนี่ยพายส่วน2เนี่ยคือ90องศา ดังนั้น cos A ต้องมีค่าเท่ากับ sin B แล้ว cos A มันก็คือสมการที่1นั่นเองก็คืออะไรลูก 9x กำลัง2 sin B ก็คืออะไรลูก 6x ลบ1จบหนูคลิกตรงนี้ได้ข้อนี้จะกลายเป็นคะแนนกับเราทันทีถึงบรรทัดนี้แล้วหนูต้องไปต่อโดยการหา x ทำยังไงลูกก็ย้ายข้างแก้สมการกำลังสองธรรมดาเลยทันทีลูกกลายเป็นอะไรเลยลูก 9x กำลังสองลบ 6x บวก1เท่ากับ0จัดการแก้คำตอบมาให้พี่กายคำตอบ x ในที่นี้ตอบอะไรบ้างครับ
ตอบข้อห้า
เฮ้ย แยกได้อะไรอ่ะ
1/3แยกได้3
แยกได้อะไร
x ลบ1
3x ลบ1กับ
สองวงเล็บเลย
3x ลบ1ดังนั้น x ได้เท่ากับ1ส่วน3 ตอบข้อ5จบครับ
1/3
เห็นไหมข้อนี้ใช้พื้นฐานความรู้ตรีโกณม.3 อ่ะเอามาอ้างอิงตรงนี้เลยนะครับยังไม่ต้องถึงกระสูตรนะฮะของม.ปลายเลยนะครับ โอเคนะปึ้งต่อไปเมทริกนะฮะเมทริกเอาแล้วนะพี่กลับไปเลยนะ หลังๆไอ้ที่ข้อยากข้อ4คะแนนลูกออกนิยามล้วนๆเลยเมทริกอ่ะ ข้อนี้เด็ด อ่ะใครมีสรุปเมทริกพี่กายเคยมีสรุปเมทริกโพสให้แล้ว นะฮะดูสูตรสรุปเมทริกนิดหนึ่งนะฮะ อันไหนที่ต้องใช้ นะพี่กายมีให้แล้วนะเดี๋ยวพี่กายจะพูดเรื่องไหนเน้นเป็นเรื่องๆนะหนูไปดูทวนได้เลยนะครับว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับนะหัวข้อก็มีตามนี้ก่อนเลยนะฮะไอ้ที่พี่กายสนใจอ่ะตรงนี้ก่อน สมบัติตรงนี้ออกข้อสอบ ข้อใดกล่าวถูกข้อใดกล่าวผิดนะ เมทริก A กำลัง T T ก็คือ transpose นะลูก transpose คือเอาเมทริกมาบิดจำได้ไหม เมทริก A transpose และ transpose อีกครั้งหนึ่งอ่ะนึกออกไหมเหมือนลบๆกลายเป็นบวกอ่ะดังนั้น A transpose และ transpose กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเท่ากับเมทริก A นั่นเอง ข้อที่2เมทริกใดก็แล้วแต่ยกกำลังอะไรก็ช่างแล้วค่อย transpose มีความหมายเดียวกับ transpose ก่อนเอามาบิดก่อนแล้วค่อยยกกำลังที่หลังได้โอเคไหมครับหัวข้อที่3ถ้ามีค่าคงที่คูณกับเมทริกนั้นอยู่แล้ว transpose เราสามารถ เอาเมทริกดังกล่าวมา transpose ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคูณด้วยค่าคงที่เข้าไปในเมทริกนั้นโอเคไหมฮะและข้อที่4เจอในข้อสอบครับเดี๋ยวได้เจอในข้อสอบครับแล้วเหมือนกับ invert note ไปด้วยนะครับไออันนี้พี่กายมีให้แล้วนะพี่กายมีให้แล้วนะใครจะเอาไฟล์เป็น PDF เดี๋ยวทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่กายส่งไฟล์เป็น PDF ให้นะครับแล้วโน้ตเลยว่าออกข้อสอบนะครับ เมทริก A คูณกับเมทริก B ทั้งหมด transpose จำไว้ด้วยนะลูกนะฮะเราสามารถแจกแจง transpose เหมือนเลขยกกำลังเลยแจกแจงเข้าไปในวงเล็บแต่ ย้ำนะฮะ แต่จะต้องทำไมครับสลับที่กันด้วย เก็ตไหมลุย transpose เข้าไปในวงเล็บเมื่อกี้นี้ A คูณ B อันนี้กลายเป็น B คูณ A แล้วนะแล้ว B transpose คูณกับ A transpose อย่าลืมนะอย่าทะลึ่งตอบ A transpose B transpose เอาพี่กายมันก็แค่สลับตำแหน่งกันไม่ได้หรอไม่ได้เมทริกสลับตำแหน่งกันนะฮะ A คูณเมทริกเมทริก A คูณเมทริก B ไม่เท่ากับเมทริก B คูณเมทริก A เสมอไปนะโอเคป่ะนะฮะอย่าลืมนะฮะสลับที่ไม่ได้นะฮะสลับที่ต้องมีข้อแม้เพิ่มเติมนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นการบวกลบเนี่ยลุย transpose เข้าไปได้เลยนะครับอีตรงนี้ออกข้อสอบแน่นอนอีกอันที่พี่ต้องการให้ดูเลยครับเพราะว่าชอบออกข้อสอบในข้อสอบ9สามัญนะแล้วออกแบบง่ายๆอย่าว่าแต่9สามัญเลย PAT ออกข้อสอบครับก็คือสมบัติของ determinant จำได้เนาะการหา det ก็คือถ้าเกิดเป็น3มิติก็จำได้นะถ้า2มิติคูณแนวทะ แยงแล้วเอาล่างลบบนแกจำได้นะหา det R ถ้าเกิด2มิติ1 2 3 4ใช่ไหมหา det ก็คือคูณแนวทะแยงล่างได้4บนได้แหละ6แล้วก็ล่างลบบน4ลบ6เลยไม่ต้องจำว่าคูณลงเป็นลบคูณขึ้นเป็นบวกไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะให้จำแค่ว่า คูณแนวทะแยงแล้วเอาล่างลบบนมันคือ det แล้วจบง่ายๆอย่าเยอะโอเคป่ะแต่ถ้าเกิด3มิติก็คือเพิ่มมาอีก2หลักแรกแล้วคูณแนวทะแยงทำเหมือนกันโอเคนะลูกอันนี้พี่กายทวนเฉยๆนะและที่ออกข้อสอบในข้อนี้ที่ต้องมาใช้ในข้อนี้เลยก็คือสมบัติ det ลูกเหมือนเดิม นะฮะ det A transpose มีความหมายเดียวกับ det A ครับข้อที่2 det A กำลัง n ครับเราสามารถดึงกำลัง n ก่อน หา det A ให้เรียบร้อยได้เท่าไหร่แล้วค่อยไปยกกำลัง n ให้เรียบร้อยข้อที่3ถ้าเกิด det A กับ B คูณอยู่สามารถลุย det หา det แต่ละตัวได้เท่าไหร่แล้วค่อยเอามาคูณที่หลังได้โอเคป่ะและข้อที่4 det A inverse เหมือนกับติดกำลังลบ1นะฮะอยากทำกำลังให้เป็นบวกครับย้ายลงข้างล่างโอเคป่ะจบเลยไม่มีอะไรมากและข้อที่5 det เมตริก0ก็คือเท่ากับ0ครับ ข้อที่6 det ของเมตริก I เฮ้ย I คืออะไรวะใครตอบพี่ไก่ได้บ้าง I คืออะไร I คืออะไรเมตริก I คืออะไรวะ I คืออะไรวะเนี่ย I คืออะไรใครตอบได้บ้าง หรือฟื้น ทดสอบพื้นฐาน เมตริก I คือ
เอกฐาน
อะไรนะเมตริกเอกฐานเป็นยังไงลูกถ้า2มิติ
เอกลักษณ์ หรืออะไรอะไม่รู้จำไม่ได้
ตามได้จากชื่อมึง เมตริกเอกฐานก็คือมีเส้นแนวทะแยงลงล่างเป็นเลข1ลูก
1001
แนวทะแยงเป็นหนึ่งที่เหลือเป็นศูนย์
แนวทะแยงลงล่างเป็นเลข1ครับนี่คือ2มิติแต่ถ้าเกิด3มิติก็คือแนวทะแยงลงล่างเป็นเลข1นี้นอกนั้นเป็นเลข0หมดเลย
ที่เหลือเป็นศูนย์
จบแค่นั้นแหละดังนั้นเหมือนถ้าเปรียบเทียบเป็นจำนวนจริงอ่ะมันคือเลข1อ่ะนึกออกปะเพราะ1คูณกับเลขไหนก็คือได้เท่ากับตัวนั้นดังนั้นเมตริกใดก็แล้วแต่มาคูณกับเมตริกเอกฐานก็คือเท่ากับเมตริกนั้นๆเสมอโอเคป่ะเพราะเปรียบเทียบเมตริกเอกฐานเป็นเลข1นั่นเองโอเคนะดังนั้น det determinant ของเมตริกเอกฐานเนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ1นะและข้อที่7เคยออกข้อสอบ PAT ครับ det คูณค่าคงที่ทวนไปด้วยนะนี้พี่กายถือว่าสรุปทวนไปให้พวกแกด้วยนะเพราะว่าบางอันเนี่ยมันง่ายจริงๆนะฮะ det ค่าคงที่คูณกับเมตริก A ให้หนูดึงค่าคงที่ออกมานอก det แต่ต้องยกกำลังด้วยขนาดเมตริกนั้นดังนั้นถ้าเกิดเมตริก A มีขนาดเป็น2มิติก็คือกำลัง2ถ้า3มิติ K ก็ยกกำลัง3ไปนะฮะแล้วค่อยคูณด้วย determinant ของเมตริกนั้นๆโอเคนะครับนะแล้วก็ข้อ8ไม่ต้องจำอ่ะนะฮะ minor นะฮะ minor คูณกับค่าคงที่คูณกับเมตริก A อันนี้ไม่ต้องจำเดี๋ยวจะเยอะเกินนะครับอ่ะและอีกอันหนึ่ง inverse ของเมตริก2มิตินะอันนี้ก็ควรทราบจำให้ได้ก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิด2มิติก็คือ1ส่วน det A คูณด้วยเมตริกแนวทะแยงลงล่างสลับที่กันเห็นไหม A กับ A กับ D เนี่ยสลับที่กัน B กับ C ไม่ต้องสลับที่แต่เติมเครื่องหมายลบไปตามที่พี่กายเคยสอนเรื่องเมตริกนะใครเรียนเมตริกกับพี่กายแล้วนะครับได้จำได้นะนี่คือการหา inverse ของเมตริก A โอเคนะขนาด2มิติด้วยนะส่วนใหญ่ข้อสอบออก2มิติค่อนข้างเยอะ3มิติถามว่าออกไหมก็ออกแต่ไม่ได้ออกหา inverse เยอะขนาดนั้นโอเคนะอ่ะมาข้อนี้เพียงพอในการทำข้อที่5แล้วพี่กายขออนุญาตกลับมาก่อนนะครับ กลับมาดูนะเดี๋ยวไอ้ไฟล์นี้เดี๋ยวพี่กายส่งให้ในกลุ่มนะครับแล้วหนูก็เอาไปดูด้วยนะประกอบด้วยนะเดี๋ยวพี่กายจะพยายามทำสรุปรวมสูตรให้ก็แล้วกันนะฮะเวลาทำลุยข้อสอบกันมันจะได้ไปได้เร็วขึ้นไม่ใช่อุ้ยอันนี้ก็ลืมอันนี้ก็ลืมไม่ได้แล้วนะฮะหามาให้ขนาดนี้กรุณาเก็บและรวบรวมเอาไปด้วยนะครับ คะแนนคณิตศาสตร์ต้องเกิน100นะมึงแพทหนึ่งอ่ะ ข้อที่5โอ้ข้อนี้ใจดีเลยเปิดโจทย์มาปุ๊บเจอเมตริกขนาด2มิตินี่หวานหมูกันเลยแล้วหารู้ไหมนี่เห็นไหม หา det ด้วยใช้สมบัติ det เมื่อกี้เลยนะฮะง่ายเลยนะกำหนดเมตริก A B มาให้เรียบร้อยแล้วโจทย์ดันทะลึ่งถามหาอะไรลูก det เมตริก A คูณกับเมตริก B inverse เมตริก B นะฮะ พี่กายบอกแล้วว่า A กับ inverse เมตริก B มันทำอะไรอยู่คูณ และข้างหน้ามี det ใช่ไหมฮะใช้ det แจกแจงเข้าไปในแต่ละตัวครับ เป็น det B A คูณกับ det อะไรนั่นเองครับ det B inverse ครับแต่ inverse จะพี่กายหนูขี้เกียจจำสูตรมึงก็ไม่ต้องจำกำลังติดลบไงสมบัติ det จำได้ไหมถ้าเกิดกำลังติดลบย้ายลงล่างได้ไหมได้ดังนั้นไอ้คำตอบข้อนี้มันก็คือ det A ส่วนด้วย det อะไรนั่นเองลูก det B จบครับ แค่นี้ดังนั้นเป็นหน้าที่แกหาไหมพี่กายณบัดนาวตอนนี้ครับ det A ได้เท่าไหร่ det B เท่าไหร่เชิญครับ แล้วหารกันออกมาจะได้คำตอบข้อนี้ทันทีเชิญครับ det A ได้อะไรครับ
7
det A หายังไงหาให้เป็นแล้วนะตอนนี้นะไว้คิดนะเว้ย
เดเอได้7ครับ
3 5 det B อะ
1/14เอ้ย14 14
ใครยังหาไม่เป็น det A det B แกคิดไปด้วยนะแกมีหนังสือทุกคนแล้วนะ เอ๊ะรอบเสาร์อาทิตย์ใครเรียนรอบเสาร์อาทิตย์ยังไม่เห็นเลย
7ส่วน 14ได้ 1ส่วน2 1ส่วน2
อะไรนะ
1ส่วน2
ล่างได้10บน ได้3ล่างลบบนใช่ไหมลูกเห็นไหม
3 ครับ
ล่างลบบนนะก็คือลบกันได้7ต่อไป det B ครับล่างได้8บนได้อะไรวะ
8ลบ 6 ครับ
บนได้ลบ 6ใช่ไหมล่างลบกับบนอย่างนี้8ลบลบ6ได้แหละ
14
14แทนค่าออกไปก็คือ det A ก็คือได้7ส่วนด้วย14ตัดออกมาตอบเท่ากับ1/2แค่นี้เห็นปะ10ข้อแรกพี่กายถือถามว่าเนี่ยเก็บ step พื้นอย่างเงี้ยให้แน่นๆ10ข้อแรกเป็นคะแนนแน่นอนนะครับโอเคนะ ไปนะ เคลียร์
จ้า
ข้อที่6 เรื่องล็อกลูก
แป๊บนึงขอจดก่อนขอจดก่อน
เอาขอโจทย์โอ้ตายแล้วอยู่บ้านขยันเนาะ
อยู่โรงเรียนจะไม่ค่อยขยันหรอก
อยู่โรงเรียนก็ขยัน
อุ้ย อ๋อมาเรียนทุกคาบเลยอะ
หมายถึงอยู่ที่วิกเตอร์ไม่ค่อยขยันหรอก
ปลอมมาก้
โอ แสดง
ปลอมมากเนาะพี่กายเนาะ
พูดมากไว้กาย
จริงๆเป็นเด็กตั้งใจเรียนเหรอวะ
เหรอวะจ้ะ
พี่การหนูหยุดตั้งเดือนหนึ่งอะ
อ้าวเขาประกาศหยุดแล้วเหรอ
โรงเรียนหนูนะโรงเรียนอื่นหนูไม่รู้
อ้าวเขาประกาศเลยเหรอว่าหยุดเดือนนึงเลยอะ
Yes sir
เวรกรรม มันมีหอพักด้วยไง
ไปเลยพี่กายไปเลย
แล้วหอพักล่ะ
เออ หอพักก็กลับบ้านนี่
เอาให้ออกด้วย
ก็จริงๆอ่ะมันหยุดยาวแต่ปีใหม่ใช่ปะมันก็มีแค่ไม่กี่คนที่เข้ามาอยู่หอหรอก ก็น่าจะต้องกลับบ้านอ่ะเพราะว่า อยู่หอไปก็
ว้าเหวใช่ไหมเอออยู่หอก็น่ากลัวใช่ไหม
ไม่มีคนดู โรงเรียนอื่นไม่หยุดกันเหรอ
ยังเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดเลยกู
เอาอะไรไปหยุดละมะปาง
เออ
เรียนออนไลน์อยู่ทุกวันเนี่ยกูตื่น8:20ทุกวันเลยเนี่ย
เรียนทุกคาบเลยเหรอ
เออ
ตอนนี้
รับไม่ไหวหรอกพี่กายว่าเอาอีก 10 นาทีมันจะตัดอีกแล้ว
ตอนนี้คือแบบต้องนั่งตาม เอ้า พี่เจ้กูแคปรูปให้แล้วมึง
ปล่อยเนาะพี่กายปล่อยเนาะ
กูบอกว่าได้แล้วพี่กายไปเลย
ไปเลยนะข้อ6เฉลยไปแล้วป่ะ ข้อ6เฉลยไปแล้วป่ะ
เฉลยไปแล้วไหมไม่รู้แต่หนูนั่งทำแล้ว
ข้อ6เฉลยไปแล้วไหม ยังไม่ได้เฉลยเหรอ
ก็พี่เขียนเฉลยแล้วพี่ต้องถามคลาสคนธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์น่าจะยัง
อ่ะโอเค สมบัติเรื่องล็อกนะครับข้อนี้ใช้อันแรกเลยก็คือล็อก m ฐาน n เห็นไหมฮะอันแรก ล็อก m ฐาน n เนี่ยนะครับ ถ้าพี่กายตบลงไปข้างล่างมันจะสลับค่าข้างหลังล็อกกับฐานเนื้อหมายกลายเป็น1ส่วนล็อก n ฐาน m ไอ้สมบัตินี้ก็คือเจอบ่อยในการแก้สมการเรื่องล็อกด้วยนะลูกนะครับอีกถัดมาครับที่ต้องรู้เลยล็อกเห็นกำลังต้องเตะไปไว้ข้างหน้ากลายเป็น m ล็อก a แล้วถ้าเกิดกำลังของฐานล่ะเช่นล็อก a ฐาน b กำลัง m ลูกเตะกำลังเหมือนกันแต่กำลังของฐานเตะมาต้องเตะมาเป็นแบบไหนเศษส่วนกลายเป็น1ส่วน m ล็อก a ฐาน b จบเลยนะฮะนะเฉลยอีกครั้งหนึ่งข้อที่6นะฮะข้อที่6สังเกตว่าสิ่งแรกที่หนูต้องสมควรทำเลยก็คืออะไรรู้ไหมลูกทำฐานให้มันเท่ากันครับทำฐานให้เท่ากันถึงจะบวกลบจัดการกันได้ตัวแรกครับสังเกต1ส่วน ล็อก100ฐาน2หนูต้องมองให้ออก บวกกับ1ส่วนได้ล็อก100ฐาน5สังเกตฐานมันไม่เท่ากันอ่ะอีกอันนึงเป็น2อีกอันนึงเป็น5มันทำยังไงก็ทำมันไม่ได้อ่ะนึกออกปะดังนั้นถ้าไม่ได้ทำยังไงล่ะเราก็ย้ายสิสังเกตเห็นไหมสังเกตว่าค่าข้างหลังล็อกอ่ะมันเป็น100เหมือนกัน ใช่ป่ะเมื่อกี้พี่กายบอกแล้วถ้าเกิดมันเป็นเศษส่วนย้ายขึ้นข้างบนเลยนะตบอีค่าข้างหลัง log มาเป็นฐานย้ายฐานไปเป็นค่าข้างหลัง log ดังนั้นไอ้1ส่วนด้วยอะไรครับ1ส่วนด้วย log 100ฐาน2เนี่ยเราตบย้ายขึ้นไปข้างบนสลับที่การกลายเป็น log 2ฐาน100ละเก็ตป่ะเช่นเดียวกัน1ส่วนด้วย log 100ฐาน5ตบมันขึ้นไปข้างบนกลายเป็นอะไรลูก log 5ฐาน100จบทีนี้ทำไมกันละฐานทำไมกันละลูกเท่ากันละถูกป่ะฐานเท่ากันแล้วนะทีนี้ถ้าเกิด log 2 log บวกกันอยู่นะ log ผลบวก log ผลบวกนะเช่น log m ฐานอะไรก็ช่างฐานเหมือนกันนะบวกด้วย log n บวกด้วย log n ฐานเหมือนกันนะฮะฐาน10เหมือนกันเนี่ยยุบ log ได้เอาค่าข้างหลัง log มาทำไมกันล่ะครับคูณกันครับจบดังนั้น log 2ฐาน100บวกกับ log 5ฐาน100ครับยุบ log ครับเอาค่าข้างหลัง log คูณกันเอาใครคูณกันครับ2คูณกับ5ครับได้เท่าไหร่เลยครับ10และฐานเป็นอะไรเหมือนเดิม100เห็นว่าจะได้เป็น log 10ฐาน100ทีนี้พี่กายเปลี่ยนฐานครับให้อยู่ในรูปเลขกำลัง100ฐาน100เนี่ย100ก็คืออะไรลูก10กำลังอะไรนั่นเอง10กำลัง2เห็นไหมฮะ10กำลัง2นะพี่กายเปลี่ยนเลยครับแล้วก็เตะกำลังของฐานเห็นไหมเตะ2มาไว้ข้างหน้าล็อกฮะแต่กำลังของฐานพี่กายบอกเลยว่าเตะมาต้องเตะมาเป็นแบบไหนลูกเป็นแบบเศษส่วนจำได้ไหมก็กลายเป็น1ส่วน2 log 10ฐาน10เลยโอเคป่ะและพี่กายก็บอกแล้วว่าสมบัติล็อกอะไรฐานตัวนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เสมอ1เสมอข้อนี้ก็เลยต้องตอบเท่าไหร่ลูก1ส่วน2ตอบข้อ5ครับจบครับเห็นไหมไอ้10ข้อแรกนะวัดพื้นฐานเราเลยว่าแน่นพอแล้วหรือยังในการลุยโจทย์นะครับโอเคนะข้อนี้ก็เลยตอบ1ส่วน2ลูกเหลืออีก6นาทีครับ ไปเลยนะ ทันนะใครไม่ทันบอกย้อนนะปึ้ง ต่อไปข้อที่7เอาละความน่าจะเป็นลูกความน่าจะเป็นนะฮะความน่าจะเป็นอย่างรีบเร่งเลยนะฮะเขาบอกว่าในกลุ่ม10คนเนี่ยนะฮะในกลุ่ม10คนเนี่ย มีอยู่ 60% ที่เป็นเลือดกรุ๊ป A เฮ้ย 60% ของ10คน ก็คือกี่คน
หกคน
6 คนกรุ๊ป A นะฮะเป็นกรุ๊ป A G R O U B ใช่ไหมกรุ๊ปอะกรุ๊ป B หรือ P P นะฮะกรุ๊ป A เท่ากับ6คน แสดงว่าไม่ใช่กรุ๊ป A ไม่ใช่กรุ๊ป A กี่คนครับ
สี่คน
โอเคนะ4คนดีนะเขาบอกว่าสุ่มมา2คนพร้อมกัน keyword แล้วความน่าจะเป็นแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความน่าจะเป็นสูตรปริ้งขึ้นมาในหัวทันทีเลยสูตรความน่าจะเป็นสูตรว่าอะไรนะไอเจล ค่าความน่าจะเป็น
NE ส่วน NS
อะไรนะ
NE ส่วน NS
NE คือ มึงท่องแต่ตัวแปรความหมาย
จำนวนเหตุการณ์
จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วย
Sample Space
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงผลของการมาเรียนทุกคาบนะฮะไม่เคยโดดนะฮะผลของการที่เราไม่สนใจสิ่งยั่วยุภายนอกนะฮะมุ่งเป้าแต่การเรียนเท่านั้นเรื่องฟงเรื่องแฟนเรื่องผู้ชายพักไว้ก่อนเรื่องกงเรื่องกินพักไว้ก่อน
คุณคุณนะเหมือนโดนด่ายังไงก็ไม่รู้เลย
มุ่งเรียนก่อนตอนเนี้ย นะฮะมันจะหิวอะไรกันนักหนา
คุณเหมือนโดนด่าเลย
แม่ มันได้คิดอยู่เปล่าวะเนี่ย กูเห็นจ้วงแม่งพูดคำหนึ่งก็จ้วง
ใช่ครับใช่ครับคิดอยู่
เหมือนโดนด่าเลยเหมือนโดนด่าเลย
ทีนึง อ้าวต่อเลยนะค่าความน่าจะเป็นได้ละทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องหาก่อนเลยเราไปหา sample space ก่อน sample space จำนวน sample space หาไงวะ เราทำอะไรฮะเลือกมา2คนถูกไหมเลือกมา2คนจากทั้งหมดกี่คนครับ
ตอบข้อสองตอบข้อสอง
จากทั้งหมดกี่คนครับ เลือกมา2คนจากทั้งหมดกี่คนครับ
10
10คนใช้กฎการ
กฎการนับ
ฮะ
นะอะ
CN น้ำใช่เหรอ จัดหมู่
Combination กฎ
CNR
การจัดหมู่สูตรนี้ลืมไม่ได้เลย กฎการจัดหมู่
CNR CNR
NR ภาษาอังกฤษคือคำว่า combination เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณกับอีก r fact โอเคอ่ะ ดังนั้นตอนนี้เรามีอยู่10เลือกอะไรครับเลือก2ครับเลือกออกมา2ครับโอเค นี่คือ sample space ครับคือรูปแบบทั้งหมดแล้วใส่สูตรเลยครับแทน n เป็น10แทน r เป็น2ทวนนะเว้ยอันนี้ทวนให้นะเว้ยไม่ใช่ความรู้ใหม่นะเว้ยแทนสูตรเลยนะครับต่อไปเหตุการณ์ทีนี้แหละ ก็คือ sample space เนี่ย NH เนี่ยก็คือ เอาทั้งหมดเลยยังไม่ต้องมีข้อแม้มีเท่าไหร่เอาเท่าไหร่โอเคป่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตีกรอบด้วย sample space ก่อนเพราะรูปแบบทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นอะไรได้บ้างแต่เหตุการณ์ที่เราสนใจในครั้งนี้คืออะไรลูกเลือกออกมา2คนแล้ว2คนนั้นต้องทำไมลูก เป็นคนที่ไม่ใช่เลือดกรุ๊ป
ไม่เป็นเอ
A ถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องไปเลือกจากกลุ่มคนที่ไม่ใช่
เอ
A ลูก A มันมีให้เลือกกี่คนล่ะที่ไม่ใช่ A อ่ะ ไม่ใช่ A มีให้เลือกกี่คนลูก
หก
สี่คน
เป็นสี่คน
4เอากี่คนลูก
สี่สี่สี่
เอาสอง
มี4เอา2 อาจัดการหาครับแล้วได้เท่าไหร่แล้วก็
สี่สอง
หาค่าความน่าจะเป็นได้เลยครับแทนค่าไปเลยครับ
อืม
แล้วตอบทันทีครับ ที่รักเหลืออีก1ที
ตอบข้อสองตอบข้อสอง
มันจะปิดอีกแล้ว
ใช่เหรอวะเจล
เดี๋ยวพี่กายดูสถานการณ์ก่อนนะว่า
ไม่รู้เดา
ตอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันจะต้องปิดอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่กายค่อยต่ออายุนะครับกลัวว่าเดี๋ยวต่อแล้วมันเสียเงินฟรีอีกกู อะไร10เลือก2ได้ไหม
เออตอบหนึ่ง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 
สี่ห้า
10คูณ
ตอบหนึ่ง
9คูณ8 fac ส่วนด้วย10ลบ2เหลือ8 fac คูณกับอีก2 fac ก็คือ2ได้เท่ากับ45ในขณะ4เลือก2 4คูณ3คูณ2 fac ส่วนด้วย2 fac คูณกับอีก2เหลืออะไรวะเนี่ย
หก
6จะได้เป็น6ส่วนด้วย45แม่3ตัด3 2 6 35จบครับ โอเคเคลียร์
คิดเลขผิดคิดเลขผิด
ตอบข้อ 1นะตอบข้อ1เอาให้ถึง10ข้อได้ไหมอ่ะแกจะตัดแล้วอีก1
ข้อหนึ่ง
ตัดอีกแล้ว
นาที จะตัดอีกแล้วแล้วมันต้องเปลี่ยน
พอแล้วไหมพี่
ทำไมดูจนจัง
ยุทธเข้าใหม่นะลูกโอ
กาย
เลยอ่ะ
เคนะเดี๋ยวออกก่อนนะลูกเดี๋ยวออกก่อนนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วลูกนะฮะ ทำใจนิดนึงเราเหมือนของเขาฟรีใช้นะฮะลูก <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่กายส่งลิงก์ให้ใหม่นะลูกเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทุกๆครั้งนะครับโอเคนะฮะใครรอปุ๊บทำข้อ8รอพี่กายก่อนเดี๋ยวพี่กายส่งลิงก์กลุ่มให้ในกลุ่มไลน์โอเคครับเดี๋ยวพี่กายขออนุญาตปิดนะครับ